กองทัพภาคที่4ค่ะก็ได้รวมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่5และสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่6ค่ะในการที่จะขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์ให้มีประสิทธิภาพแล้วก็เกิดประโยชน์กับประชาชนอย่างกว้างขวางค่ะ โดยแรกแต่วานนี้นะคะที่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่5อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายธีรพงษ์แพชรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่5หรือว่าสปท.5ค่ะพร้อมด้วยผู้บริหารนะคะเจ้าหน้าที่ในสังกัดสปท.5และก็มีเจ้าหน้าที่จาก NBT สุราษฎร์ธานีและก็รวมไปถึงจากสวท.สุราษฎร์ธานีกันนะคะได้ให้การต้อนรับพันตรีนวัฒน์หิมสุรีค่ะหัวหน้าส่วนปฏิบัติการศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่4และก็มีร้อยตรีวัชราปัญจโรจน์นายทหารประชาสัมพันธ์ฝ่ายกิจการพลเรือนศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่4และก็คณะค่ะในการมาประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์รวมกัน3หน่วยงานค่ะ
ค่ะสำหรับการประชุมครั้งนี้ค่ะเป็นการรวมหารือขับเคลื่อนงานด้านประชาสัมพันธ์เมื่อที่พี่หญิงออมบอกเนี่ยแหละค่ะระหว่างกองทัพภาคที่4สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่5และก็สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่6กรมประชาสัมพันธ์ค่ะให้เป็นไปตามข้อตกลงความร่วมมือด้านการประชาสัมพันธ์และสนับสนุนภารกิจองค์กรเมื่อวันที่24มีนาคม
ค่ะ
2568 ที่ผ่านมาค่ะให้มีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ความร่วมมือด้านการประชาสัมพันธ์ซึ่งจะส่งผลให้การปฏิบัติงานด้านการประชาสัมพันธ์นี่แหละมีประสิทธิภาพเชื่อถือได้รวดเร็วและก็ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนอย่างกว้างขวางค่ะ
และก็ยังเป็นการกำหนดแผนงานและโครงการประชาสัมพันธ์รวมกันระหว่าง3หน่วยงานรวมไปถึงประสานงานด้านข้อมูลข่าวสารการเผยแพร่กิจกรรมสำคัญรวมกันสนับสนุนการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์และก็เผยแพร่ผ่านช่องทางของแต่ละหน่วยงานค่ะและก็นอกจากนี้ยังจัดให้มีการประชุมหารือแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นรวมกันไตรมาสละ1ครั้งด้วยนะเพื่อที่ว่าจะมาติดตามและก็ประเมินผลการดำเนินงานมีการลงพื้นที่ปฏิบัติงานประชาสัมพันธ์รวมในกิจกรรมสำคัญของรัฐในพื้นที่ก็เพื่อจะพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการประชาสัมพันธ์ผ่านกิจกรรมอบรมหรือว่าเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้รวมกันค่ะอันนี้ก็ไม่ได้ประชุมรวมกันเปล่าๆมีการติดตามงานไตรมาสละ1ครั้งด้วยนะคะโดยเป็นการผนึกกำลังรวมกัน 3หน่วยงานเลยค่ะให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องแล้วก็กว้างขวางนั่นเอง
อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะอะ
ค่ะ